ผมทำงานเป็นยามที่ตึกเก่าแห่งหนึ่ง กลางดึกคืนนั้น ผมได้ยินเสียงลิฟต์ดังขึ้น ทั้งๆที่ไม่มีใครกดเรียก ผมเดินไปดู เห็นประตูปิดสนิท ไฟในลิฟต์ดับมืดสนิท ผมคิดว่าคงเป็นแค่ระบบรวน เช้าวันต่อมา มีคนแจ้งว่าเพื่อนร่วมงานหายตัวไป คนสุดท้ายที่เห็นเขาคือตอนเย็น เขาบอกว่าจะขึ้นลิฟต์ไปเอางานที่ชั้นบน ผมนึกถึงเสียงลิฟต์เมื่อคืน หลายวันผ่านไป ก็ยังมีคนหายตัวไปเรื่อยๆ ทุกคนหายไปหลังจากขึ้นลิฟต์ตัวนั้น ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจรออยู่ที่หน้าลิฟต์ ผมเห็นประตูปิดเปิดเอง ไฟกระพริบ ผมรวบรวมความกล้าแล้วก้าวเข้าไปข้างใน ทันทีที่ประตูลิฟต์ปิดลง บรรยากาศก็เปลี่ยนไป ลมพัดเย็นเยียบ ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ ลิฟต์เคลื่อนที่ แต่ไม่ใช่ไปชั้นบน มันลงไปเรื่อยๆ ลึกขึ้นเรื่อยๆ จนผมรู้สึกเหมือนกำลังลงไปในนรก ผมพยายามกดปุ่มทุกปุ่ม แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดลิฟต์ก็หยุด ประตูเปิดออก สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่ชั้นใต้ดิน แต่เป็นทางเดินมืดมิดที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบ ผมรีบวิ่งหนีออกมาจากลิฟต์ให้เร็วที่สุด หลังจากคืนนั้น ผมก็ลาออกจากงาน ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในลิฟต์ตัวนั้น และผมก็ไม่อยากรู้ บางทีมันอาจจะเป็นประตูไปสู่ที่ที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย